SME DIProm คิดต่างสร้างสไตล์สัปดาห์นี้หนึ่งความภาคภูมิใจของคนเขาใหญ่และคนในชาติกับอะโวคาโดสัญชาติไทยที่คัดสายพันธุ์และเลือกพื้นที่ปลูกกันอย่างใส่ใจ หลังจากแปรรูปแล้วยังผ่านงานวิจัยตอบโจทย์ลูกค้าสาย healthy จนสามารถส่งออกไปตีตลาดโลก
เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะยกระดับอะโวคาโดไทยให้เป็นผลไม้เศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็เข้าสู่เวทีโลก
กับอีกหนึ่งขาใหญ่ในวงการเจ้าพ่อ แต่เป็นเจ้าพ่อวงการเห็ดกับแนวคิดบริการความสุขแบบเบ็ดเสร็จ เพราะที่นี่ที่เดียวเป็นการรวมทั้งฟาร์มเพาะเห็ดทั้งศูนย์สุขภาพ และรีสอร์ทเข้าไว้ด้วยกัน โดยเฉพาะการนำเห็ดถึง เจ็ด สายพันธุ์ มาผสมผสานกันเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของทุกคน
อันนี้ได้รางวัลที่ไปประกวดที่งาน ไอ ที อี Award ที่ลอนดอน เป็นงานประกวดนวัตกรรมของโลก
ครับ
เราได้ silver ได้เหรียญเงินมาครับ
ได้เหรียญเงินที่สองของโลกนะครับผม
วันอาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ